สวัสดีครับมาพบกับรายการอีหยังวะ EP 78 นะครับกระผม รายการอีหยังวะเป็นรายการที่เอาข่าวเรื่องราวต่างๆนานาที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นอีหยังวะบนโลกนี้นะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้ครับเจอกันทุกวันจันทร์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลาฮะ แล้วมาดูนะวันนี้มีอะไรน่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างนะครับผม เผลอพูด2คำต้องห้ามสาวแชร์ประสบการณ์สัมภาษณ์งานตอนจบพีคมากครับสาวหน้าแตกยับครับเผลอพูด2คำต้องห้ามขณะสัมภาษณ์งานแต่จบแบบพลิกล็อกนะครับเดี๋ยวเราไปดูในข่าวย่อแล้วก็ในข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ครับว่าเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรยังไงครับป่า เรื่องราวในข่าวย่อเรื่องราวนี้ครับหญิงสาวชาวจีนครับแชร์ประสบการณ์สัมภาษณ์งานนะครับเผลอหลุดปากเรียกผู้สัมภาษณ์ว่าที่รักครับเพราะติดปากจากการคุยกับเพื่อนนะครับทำให้เธอเขินหนักมากครับแต่สุดท้ายกลับผ่านสัมภาษณ์นะครับเพราะผู้สอบสัมภาษณ์ชอบบุคลิกสดใสของเธอครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเธอตัดสินใจปฏิเสธงานนี้ครับพร้อมแซวกับตัวเองว่าที่รักขอโทษนะไม่ใช่ไม่รักเธอแต่ชาวเน็ตแห่แซวและแสดงความคิดเห็นอย่างสนุกสนานเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับเดี๋ยวไปดูหน้าข่าวเต็มๆเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรยังไงครับป่ะ เรื่องราวนี้ครับสาวแชร์ประสบการณ์สัมภาษณ์งานนะครับพลาดพูด2คำต้องห้ามนะครับกลางวงสัมภาษณ์จนหน้าแตกแต่สุดท้ายพลิกล็อกจบได้สวยนะครับและหลังจากการจบการศึกษานะครับหลายคนมักกังวลเกี่ยวกับการเข้าสู่โลกแห่งการทำงานนะครับโดยเฉพาะช่วงส่งใบสมัครไปแล้วนะครับมักจะรู้สึกกระสับกระส่ายและยิ่งตื่นเต้นมากกว่าเดิมครับเมื่อได้รับโอกาสในการสัมภาษณ์งานนะครับและเรื่องราวนี้ครับหญิงสาวชาวจีนคนหนึ่งครับประสบเหตุการณ์ที่น่าตกใจที่สุดนะครับคือครับในระหว่างการสัมภาษณ์งานที่ราบรื่นจนเกินไปนะครับทำให้เธอหลุดปากเรียกผู้สัมภาษณ์นะครับว่าที่รักนะครับซึ่งทำให้เพื่อนๆชาวเน็ตต่างกันลุ้นไปกับเธอนะครับ และเรื่องราวนี้ครับเธอได้แชร์ประสบการณ์การสัมภาษณ์งานที่สุดแสนประทับใจผ่านเสี่ยวหงหูนะครับโดยเธอเล่าว่านะครับตั้งแต่เริ่มต้นสัมภาษณ์งานนะครับเธอก็เผลอเรียกผู้สัมภาษณ์ว่าที่รักนะครับซึ่งเธออธิบายว่าเพราะเคยชินกับการพูดคำนี้กับเพื่อนสนิทนะครับจนกลายเป็นคำติดปากไปแล้วนะครับ และเรื่องราวนี้ครับเมื่อเธอนึกย้อนถึงช่วงสัมภาษณ์นะครับเธอก็รู้สึกเขินอายและบอกผู้สัมภาษณ์ที่อายุใกล้เคียงกันและมีบุคลิกที่ดีนะครับทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายในระหว่างการสนทนานาน1ชั่วโมงนะครับจนถึงขั้นเอนหลังพูดคุยกันได้อย่างสบายๆนะครับแต่ในที่สุดครับคำติดปากก็ชนะความมีสติไปได้นะครับจนเกิดเหตุการณ์ขำๆนี้ขึ้นนะครับ แล้วเรื่องราวนี้ครับเธอได้เสริมเพิ่มเติมไปว่านะครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์หน้าแตกขึ้นอีกครั้งนะครับเธอจึงตัดสินใจว่าไม่ว่าจะสนิทกับใครแค่ไหนครับก็ต้องเรียกชื่อและนามสกุลเสมอนะครับและเมื่อเธอเล่าเรื่องขำๆให้เพื่อนเธอฟังนะครับเธอก็จะไม่ลืมล้อเลียนตัวเองว่าถ้ามีรอยแยกกับฉันคงแทรกไปแล้วนะครับหมายถึงว่ารอยแยกคงแทรกแผ่นดินนะครับและดูซิว่าที่รักจะช่วยให้ฉันได้งานไหมนะครับโอ้โหแต่อย่างไรก็ตามนะครับเธอได้รับข่าวดีอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อผ่านการสัมภาษณ์นะครับผู้สัมภาษณ์ยังโทรมาบอกกับเธอเองนะครับพร้อมกล่าวว่านะครับถึงแม้เธอจะไม่มีประสบการณ์ตรงนะครับแต่ด้วยบุคลิกภาพที่สดใสและมั่นคงทำให้ประทับใจอย่างมากแต่หลังจากคิดทบทวนอยู่นานและอย่างดีแล้วเธอก็ปฏิเสธงานนี้พร้อมกับหัวเราะและพูดว่าที่รักขอโทษนะไม่ใช่ไม่รักเธอ <laughs> ฮะและหลังจากเรื่องราวหรือเหตุการณ์นี้ถูกเปิดเผยนะครับชาวเน็ตก็ต่างแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายนะครับเช่นนะครับคุณทำให้เขาหวังแล้วปฏิเสธผู้หญิงใจร้ายนะครับโอ้โหมีบอกไม่เป็นไรหลีกเลี่ยงการมีความสัมพันธ์ในการที่ทำงานนะครับก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็มีผู้สัมภาษณ์ผมไม่คิดจะรับเธอแต่เธอยังเรียกผมว่าที่รักนะครับว้าอันนี้คือเป็นคำพูด ตอบโต้นะครับแล้วก็มีครับฉันเคยเรียกครูของลูกที่โรงเรียนอนุบาลว่าที่รักไม่มีใครรู้หรอกว่าทำไมฉันถึงพิมพ์ผิดแบบนั้นแล้วก็มีนะครับว่ายังดีกว่าห้องเพื่อนฉันที่ตอบคำถามเสร็จแล้วลืมปิดไมค์แล้วเริ่มพูดเรื่องครูและยังรู้สึกอายแทนเธอเลย ฮะ ไม่เคยแปรงฟันเลยครับหนุ่มบ่นอุบลอง3เดือนฟันผุซะงั้นครับไม่แปรงฟันตั้งแต่เด็กครับหนุ่มลอง3เดือนครับตอนเข้ามหาลัยกับฟันผุนักศึกษาทันตแพทย์ถกสนั่นนะครับโอ้โหเดี๋ยวมาดูนักข่าวย่อแล้วก็นักข่าวเต็มๆเกี่ยวกับประเด็นนี้ครับว่าเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรยังไงครับป่ะ โดยหนุ่มไต้หวันครับคนหนึ่งแชร์ประสบการณ์ว่าเขาแทบไม่เคยแปรงฟันตั้งแต่เด็กนะครับแต่กลับฟันไม่เคยผุนะครับจนกระทั่งเขาลองแปรงฟันตามคำแนะนำแพทย์เพียง3เดือนตอนเข้ามหาวิทยาลัยครับกลับพบว่าฟันเริ่มผุนะครับจึงเริ่มหยุดแปรงฟันอีกครั้งครับหลังเรียนจบครับเขาลดการกินของหวานลงและฟันก็ไม่ผุอีกครับเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องถกเถียงในโลกออนไลน์และนักศึกษาทันตแพทย์เตือนว่าการไม่แปรงฟันส่งผลเสียระยะยาวไม่ใช่แค่ฟันผุและเสี่ยงเป็นโรคเหงือกรุนแรงในอนาคตได้นะครับ และเรื่องราวนี้ครับการแปรงฟันมีเป้าหมายหลักนะครับเพื่อรักษาสุขภาพช่องปากที่ดีนะครับเพราะหลังจากการรับประทานอาหารนะครับมีเศษอาหารทุกวันครับอาจจะติดอยู่บริเวณผิวฟันนะครับและแบคทีเรียเข้าไปในปากก็จะย่อยสลายจนเกิดกรดนะครับซึ่งเกิดการกัดกร่อนและสารเคลือบฟันนั้นครับและนำไปสู่ทำให้ฟันผุได้นะครับ โดยเรื่องราวนี้ครับเว็บไซต์ ET Today นะครับรายงานว่านะครับเมื่อไม่นานมานี้ครับมีหนุ่มไต้หวันนะครับคนหนึ่งเล่าว่าแทบไม่เคยแปรงฟันเลยนะครับในวัยเด็กแต่กลับฟันไม่ผุนะครับจนกระทั่งเริ่มแปรงฟันตามคำแนะนำเป็นเวลา3เดือนนะครับกลับพบว่าฟันเริ่มผุนะครับเรื่องนี้ครับกลายเป็นประเด็นเผ็ดร้อนประเด็นร้อนมากครับที่พูดถึงในโลกออนไลน์นะครับ และเรื่องราวนี้ครับชาวเน็ตคนหนึ่งนะครับได้โพสต์ใน Dcard นะครับในหัวข้อว่ามีใครไม่แปรงฟันเหมือนผมบ้างนะครับแล้วก็หมายคำถามนะครับเล่าประสบการณ์ว่าตนเองแทบไม่เคยแปรงฟันนะครับแต่กลับไม่เคยมีฟันผุเลยนะครับเขาเผยว่าเคยแปรงฟันแค่สมัยอนุบาลครับหลังจากนั้นใช้เพียงน้ำเปล่าบ้วนปากมาตลอดจนกระทั่งเข้ามหาวิทยาลัยครับถึงรู้ว่าคนส่วนใหญ่มีนิสัยแปรงฟันเป็นประจำครับฮะและเรื่องราวนี้ครับเจ้าของโพสต์ยังเล่าต่อว่านะครับในช่วงท้ายของชีวิตมหาลัยนะครับเขาเริ่มลดการกินของหวานถึงแม้จะเรียนจบมาหลายปีแล้วนะครับก็ยังไม่พบฟันผุใหม่เลยนะครับทำให้เขารู้สึกประหลาดใจมากจึงโพสต์ถามว่ามีใครเคยเจอประสบการณ์เหล่านี้เหมือนกับเขาไหมครับในข้อความเขียนไว้ว่านะครับก่อนเข้ามหาวิทยาลัยครับผมก็กินของหวานนะแต่ตอนนี้ผมเรียนจบมาหลายปีแล้วไม่เคยรักษารากฟันไม่เคยปวดฟันมีไปขุดหินปูนบ้างแต่ก็ไม่เจอฟันผุแต่หลังจากเข้ามหาวิทยาลัยผมเลิกกินของหวานไปเลยแต่อย่าเลียนแบบผมนะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเป็นเรื่องแปลกจริงๆมีใครเป็นแบบผมบ้างไหม และเรื่องราวนี้ครับกลายเป็นโพสต์ร้อนแรงกระแสร้อนแรงทันทีในโลกออนไลน์นะครับชาวเน็ตครับหลายคนต่างตกใจในพฤติกรรมของเจ้าของโพสต์นะครับต่างพากันตั้งคำถามถึงสุขภาพช่องปากของเขาทันทีครับบางโพสต์บอกว่านะครับแบบนี้กลิ่นปากต้องหนักมากแน่ๆใช่ไหมแล้วก็มีคนบอกว่าหรือว่าแบคทีเรียอาจจะเยอะจนแม้แต่เชื้อฟันผุก็ยังอยู่ไม่รอดโอ้โหแรงจริงๆและมีคนบอกนะครับว่าน่าขยะแขยงที่สุดนะครับปากต้องเหม็นมากแน่ๆแค่คุณไม่ได้กลิ่นเองคนอื่นอาจจะไม่อยากทักก็ได้แต่ควรไปขูดหินปูนทุก6เดือนนะเรื่องพื้นฐานเลยนะครับแล้วก็มีบางคอมเมนต์ครับไม่ว่าฟันจะผุหรือไม่นะครับแต่ไม่แปรงฟันแล้วปากไม่เหม็นเลยหรอนะครับโอ้โหร้อนแรงมากฮะและเรื่องราวนี้ครับนักศึกษาทันตแพทย์และผู้เชี่ยวชาญหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับโดยเตือนเจ้าของโพสต์ว่าปัญหาสุขภาพฟันไม่ได้มีแค่ฟันผุเท่านั้นครับการไม่แปรงฟันเป็นเวลานานอาจเกิดคราบแบคทีเรียสะสมนะครับและนำไปสู่โรคเหงือกนะครับซึ่งในระยะแรกอาจจะไม่มีอาการชัดเจนครับแต่เมื่ออายุเยอะครับเช่นอายุ 40 ปีขึ้นไปครับอาจเกิดผลกระทบรุนแรงและรักษาได้ยากนะครับและที่จริงแล้วนะครับถึงแม้ฟันจะไม่ค่อยผุแต่ก็ควรแปรงฟันเป็นประจำนะครับและการเข้ารับการขูดหินปูนอย่างสม่ำเสมอครับเพื่อรักษาสุขภาพช่องปากและป้องกันปัญหาที่อาจจะแก้ไขไม่ได้ในอนาคตนะครับ ฉันไม่ควรต้องมาเจอเรื่องนี้ลุยฟ้องโรงพยาบาลครับชดใช้ความทรมาน 35 ปีนะครับสาวช็อกครับเพิ่งรู้ต้นเหตุความทรมาน 35 ปีเพราะสิ่งที่หมอลืมทิ้งไว้ในร่างกายนะครับควรทนายลุยฟ้องโรงพยาบาลร้องไห้ลั่นฉันไม่ควรเจอเรื่องแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเกิดขึ้นอะไรไงบ้างครับ เรื่องราวเรื่องข่าวย่อเรื่องราวนะครับหญิงสาวชาวอเมริกันนะครับยื่นฟ้องโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับหลังพบว่านะครับแพทย์ได้ลืมท่อให้อาหารไว้ในร่างกายของเธอนานถึง35 ปีนะครับตั้งแต่การผ่าตัดคลอดลูกแฝดตั้งแต่ปี 1989 นะครับส่งผลให้เธอทรมานจากการปวดเรื้อรังและเป็นปัญหาสุขภาพตลอดมานะครับโดยเธอกล่าวว่านะครับเหตุการณ์นี้ได้ทำลายชีวิตของเธออย่างสิ้นเชิงนะครับและหวังว่าการฟ้องร้องนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นอีกในอนาคตกับคนอื่นนะครับ โดยเรื่องราวนี้ครับโดยเดล่าโลนะครับฟ้องโรงพยาบาลที่มันสไนนะครับซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น Aurora Sinai Medical Center นะครับอยู่ในมิลวอกกี้นะครับประเทศอเมริกานะครับข้อหาประมาททางการแพทย์นะครับโดยกล่าวว่านะครับทำไมพวกเขาถึงทำแบบนี้ใครจะทำผิดพลาดแบบนี้ได้และมันมากเกินไปฉันไม่ควรต้องเจอเรื่องนี้และเรื่องราวนี้ครับย้อนกลับไปในปีคศนะครับ1989นะครับเราได้เข้ารับการบริการที่โรงพยาบาลครับมันสไนนะครับแต่การผ่าคลอดลูกแฝดครับไม่ไปเป็นตามแผนนะครับทำให้เธอต้องเข้ารับการผ่าตัดมดลูกทั้งหมดนะครับและต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเป็นเวลานานถึง2เดือนนะครับในระหว่างนั้นครับได้มีการใส่ท่อให้อาหารในร่างกายของเธอด้วยนะครับโดยที่เธอไม่รู้ว่ามันไม่เคยถูกเอาออกนะครับและท่อที่ใส่วันนั้นสำหรับเธอมันทำให้เธอเจ็บปวดตลอดมา35ปีนะครับโหและเรื่องราวนี้ครับในปี 2010 นะครับโลได้ไปโรงพยาบาลเพราะมีอาการปวดท้องนะครับและในปี 2013 และปี 2023 นะครับเธอก็ได้รับการตรวจด้วยการส่องกล้องทางทวารหนักนะครับแต่ก็ไม่มีคำตอบเกี่ยวกับการเจ็บปวดของเธอนะครับจนกระทั่งเดือนเมษายนปี 2024 นะครับเธอได้รับการส่องกล้องที่โรงพยาบาลเฟตเทิร์ดนะครับในมิลวอกกี้นะครับและพบว่ามีท่อที่เหลืออยู่จากการผ่าตัดในปี 1989 นะครับ และเรื่องราวนี้ครับทนายความของเธอกล่าวว่านะครับความทุกข์ทรมานของเธอเป็นเรื่องที่ป้องกันได้ทั้งหมดนะครับและการที่ระบบแพทย์ไม่ได้ตรวจสอบที่พบข้อผิดพลาดในข้อผิดพลาดนี้นะครับถือว่าเป็นความล้มเหลวร้ายแรงและชัดเจนครับทนายความของเธอครับหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นตัวอย่างในการเปลี่ยนแปลงระบบการแพทย์นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุคล้ายๆกันกับผู้ป่วยคนอื่นในอนาคตนะครับ ตั้งแต่ปี 1989 เป็นต้นมาฉันทำอะไรไม่ได้เลยฉันเป็นไมเกรนหายใจไม่ออกและท้องของฉันบวมตลอดเวลาโลกำลังฟ้องข้อหาประมาททางการแพทย์และละเมิดหน้าที่และความทุกข์ทางอารมณ์โดยเธอกล่าวต่อว่านะครับพวกเขาทำลายชีวิตของฉันตอนนั้นฉันอายุแค่ 25 ปีและตอนนี้ฉันก็ต้องเผชิญกับปัญหาฉันทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมครับโอ้โหน่าเป็นห่วงมากๆนะครับเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างกับ EP นี้ครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ